ต้องบอกเลยนะครับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับก็ระบาดอยู่นะครับเป็นทุกยุคทุกสมัยและระบาดมาเรื่อยนะครับแล้วก็มีการออกมาเตือนออกมาบอกนะครับออกมาออกข่าวกันเนี่ยนะครับให้ทุกคนได้ทราบนะครับแต่ก็ยังมีคนหลงนะครับหลงเชื่อนะครับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้อยู่ที่สำคัญยิ่งตอนนี้ที่เราทราบกันดีก็คือว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เองนะครับก็มีวิธีการหาข้อมูลของลูกค้านะครับแล้วก็ได้ข้อมูลของลูกค้าและที่ล่าสุดเนี้ยที่เราได้ยินมาก็คือว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเองนะครับที่เข้าถึงข้อมูลของประชาชนเนี่ยข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของประชาชนเนี่ยนะครับร่วมมือนะครับกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยโดยการหาข้อมูลนะครับให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อจะได้ทำการโทรมานะครับหาแล้วก็ทำการ สร้างเรื่องนะครับแล้วก็หลอกลวงนี่ก็เป็นอีกนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบางคนนะเสียหายเป็นหลักล้านนะครับบางคนเสียหายเป็นหลัก100 ล้านก็มีนะครับต้องบอกเลยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้เป็นที่ระบาดและก็เป็นที่น่ากลัวล่าสุดนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์รายใหญ่เลยนะครับรายใหญ่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ก็เรียกว่าทำงานกันเป็นทีมเลยนะครับวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับบอกเลยว่าใครทำหน้าที่อะไรทำยังไงนะครับในการหลอกเหยื่อยังไงนะครับมีข้อมูลยังไงโอ้โหบอกแบบละเอียดเลยผมต้องบอกเลยว่าถ้าใครไม่อยากตกเป็นเหยื่อต้องดูคลิปนี้เลยครับดูนะครับว่าวันนี้ก็คือคนที่อยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสามารถควบคุมตัวได้เนี่ยเล่าอย่างละเอียดยิบเลยนะครับว่าวิธีการเป็นยังไงทำยังไงแล้วก็ใช้วิธีการหลอกลวงไงอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้กันครับฟังเลยครับ
ทำไมต้องเป็นสภ.เมืองเชียงราย
ก็เขาให้ใช้แบบนั้นครับ
เขานี่คือใคร
บอสครับ
เขารู้จักอ่ะตำรวจอ่ะ
ข้อมูลพวกนี้เขาเหมือน มีหลังบ้าน จีนที่ไม่ได้อยู่ตรง ปอยเปตนะครับแต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนครับก็คือทำพวกลิงก์พวกอะไรส่งมาให้ทาง บอสเขาก็มาให้
เขาบอก call center เนี่ยจะมีรูปบัตรข้อมูลของเหยื่อจริงไม่จริง
จริงครับ
เอามาจากไหน
ก็คือบอสเขาจะส่งมาให้นะครับ
เอาบอสเอามาจากไหนเนี่ยเมื่อเราเป็นลูกรักอ่ะ
เขามีหลังบ้านของเขาครับแต่ไม่เขาตรงนี้ผมเข้าไม่ถึงครับเขาไม่ได้บอก
ทำยังไงในเมื่อเราเป็นเบอร์ต้นๆของ call center เนี่ยอย่าทำให้คนไทยถูกหลอกแนะนำหน่อย
คือหนึ่งครับอย่า
เอาอยากให้โจรแนะนำหน่อยอ่ะ
หลงเชื่อครับ เบอร์แปลกๆนะครับหรือพวกสายแปลกๆยิ่งโทรมาจากพวกพัสดุเอ่ยหรือไปรษณีย์เอ่ยนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สภ.หรือสน.อื่นๆที่โทรหรือตำรวจนะครับโทรหา ก็คิดได้อย่างเดียวเลยว่าเป็นมิจฉาชีพไปก่อนนะครับ เพื่อตัดสายทิ้ง แต่ถ้า เขาโทรซ้ำเบอร์เดิมเช็คเบอร์ตาม Google เลยครับมันจะมีเช็คได้ครับ
สำนึกไหม
สำนึกครับ
สำนึกแค่ไหน
สุดๆเลย
สุดๆสำนึกเพราะถูกจับหรือเปล่า
เลิก ไม่ใช่ครับ ก็จะกลับมาอยู่แล้วครับ
จะกลับมาอยู่แล้ว ทำไม ถึงไปทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางนู้นได้
คือหนึ่ง มัน
ดังๆ
ผมหางานในเฟซครับแล้วก็ เป็น เฟซเว็บพนันอย่างเงี้ยทำพนันออนไลน์นะครับ แต่ไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับมันปรับเปลี่ยน คือแรกๆอาจจะให้ทำเป็นเว็บสัก อาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์หลังจากนั้นมันก็จะเปลี่ยนให้เราไปอยู่อีกที่หนึ่ง เพื่อไปทำงานหลอกคนไทยนะครับ
ไปเห็นเขาบอกว่ามันต้องมีการ สัมภาษณ์การเทสจริงไหม
คือเป็นบางคนครับแต่ถ้าบางคนเป็นคอมหรือว่าเล่นคอมได้ก็ เขาก็จะให้ทำงาน
เรา
แล้วก็
เราถูกสัมภาษณ์ไหม
ให้อ่านสคริปต์ ไม่ได้ถูกครับแต่ว่าผมเป็นคอม
เป็นคอม
ใช่ครับ
แล้วไปแล้วเป็นยังไงทำไม
ก็
เห็นบอกว่าเป็นถึงระดับหัวหน้าดาวเด่นเลยจริงไหม
คือ เป็นหัวหน้าสายสามครับ
สายสามนี่คือสายที่ดีที่สุดดิ
คือเป็นสายสุดท้ายครับ แต่ว่า คือเราทำงานมาก่อนครับแล้วก็เขาก็ให้เราเป็นผู้ดูแล ตรงนั้น
เป็นพนักงานดีเด่นเลยทำไมถึงเป็นพนักงานดีเด่น
ก็ทำงานแล้วก็ทำยอดให้เขาครับ
ทำยอดได้เท่าไหร่
ก็ตามที่แจ้งไปครับ
เท่าไหร่ล่ะ
ก็ เคสแรกก็คือ11 ล้านแต่ว่าอันเนี้ยมันมีสายสามคนอื่นร่วมด้วยครับ
เคสแรกนี่เหยื่อเป็นใคร
เหยื่อที่จำได้คือคุณ พวงร้อยครับ
ที่เป็นคุณครูที่เกษียณแล้วใช่ไหม
ครับ
จำได้ไหม
ได้ครับ
แล้วเคสต่อมา
เคสต่อมาเป็นชื่อคุณชันชัยครับ
คุณชันชัยคุณชันชัยเป็นใคร
เป็นเหมือนนักลงทุนเล่นหุ้นครับ
นักลงทุนเล่นหุ้น หลอกเข้าไปเท่าไหร่
อันนี้41 ล้านครับ
เขาบอก45นะ
คือที่ยอดที่เขาคิดจากฝั่งนู้นให้ มันได้เท่านี้
ไอ้เคสแรกเนี่ยคุณครูที่เกษียณแล้วนั่นเราได้ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
เปอร์เซ็นต์ 3% ครับ
เท่าไหร่ล่ะ
3% ก็ประมาณ200,000 กว่าบาทครับ
200,000 กว่าบาท เคสคุณชันชัยอ่ะ
ประมาณ2.1 ล้านครับ
2 ล้าน 1
ครับ
แล้วเคสที่3อ่ะ หลอกใคร
หลอกคุณหมอครับ
คุณหมอ
ครับผม
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นคุณหมอ
คือเขาแจ้งข้อมูล ให้กับทางเจ้าหน้าที่สายสองแล้วครับ
เอาเผื่อเขาโกหกก็ได้
ว่า
แสดงว่ามีข้อมูลมาเดี๋ยวเรามีข้อมูลได้ไง
คือสายสองจะเป็นคนถามข้อมูลของ ลูกค้าอยู่แล้วครับว่าทำอาชีพอะไรทำ กิจการอะไรบ้างนะครับมีสมุดบัญชีกี่เล่ม ภายใต้ชื่อของเขาอะไรพวกนี้ครับ
คุณหมอนี่เราหลอกไปเท่าไหร่
95 ล้านครับ
95 ล้าน ได้ค่าคอมเท่าไหร่
2 ล้าน 2.5 ล้านครับแต่ว่าเขาจ่ายให้ผมมาแค่2 ล้าน
สำนึกไหม เอาความจริงเลยไม่ใช่เหยื่อแค่3รายเนี่ยทำเหยื่อมันทั้งหมดกี่ราย
จำไม่ได้ครับแต่ว่า
จำไม่ได้นี่คือเยอะมากใช่ไหม
ก็หลายคนครับ
เราอยู่มากี่นานเท่าไหร่
ประมาณ เกือบปีครึ่งปีปีกว่า
เห็นบอกว่าข้อมูลทางการสืบสวนเราเป็นลูกรักของบอสเลยนี่
ก็
ใช่ไหมบอกว่า
ดูแล ดูแล
ลูกรักหรือเปล่า
ครับผม
เอาเบอร์เหยื่อมาจากไหนแล้วรู้ได้ยังไงว่าเหยื่อมีเงิน
คืออันนี้เป็นระบบหลังบ้านของเขาครับ
ยังไงไม่เข้าใจอารมณ์หลังบ้านยังไง
คือบอสเขาจะเป็นผู้หามาครับ
ทำไมเราถึงมีจิตวิทยามีความรู้ในการทำให้เหยื่อ ถือว่ามีระดับอ่ะทำไมเขาถึงหลงเชื่อเรา
คือ เขาบอสเนี่ยเขาจะเป็นคนสอนวิธีการคุยวิธีการพูดอ้อมหว่านล้อมนะครับคือโดยใช้ล่ามคนไทยนี่แหละเป็นคนแปลให้เราอีกทีว่าวิธีการทำงานเนี่ยเป็นแบบไหนครับ ว่าเจอลูกค้าแบบนี้เราต้องคุยทำนองนี้เจอลูกค้าแบบนี้ต้องคุยทำนองนี้อะไรครับ
บอสพูดภาษาไทยเหรอ
คือเขาผ่านล่ามครับ
ผ่านล่าม
ใช่ครับ
ล่ามคนไทยคนจีน
คนไทยครับ แต่ว่าเป็นคนไทยเหมือนคนไทยทางภาคเหนือครับ
และ
ไทยใหญ่พวกเนี้ยครับ
เดี๋ยวให้ข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวต้องกวาดล้างทั้งหมดในคอของเรามีกี่คน
ประมาณ50 กว่าคนครับคนไทยที่อยู่
เดี๋ยวเอามาให้หมด50 กว่าคน
ครับผม
แล้วมันมีอีกคนหนึ่งที่คู่ผู้กำกับ ยศอะไรนะที่
อ่า
ผู้เสียหายก็บอก อะไรสนที่อะไรอ่ะ
รองผู้กำกับครับ
รองผู้กำกับ
ครับผม
ชื่ออะไรจริงๆมันชื่ออะไร
ชื่อจริงๆไม่รู้จักชื่อจริงเขา
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเต่าอะ
ชื่อเต๋าในคอของเราที่เป็นสภ.เมืองเชียงรายเราแบ่งหน้าที่กันยังไงอ่ะ
ก็มี สายหนึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่ ขนส่งหรือเจ้าหน้าที่เฟดเด็กครับ แล้วก็สาย2เป็นเจ้าหน้าที่ ร้อยเวรลงบันทึกประจำวันให้ลูกค้าเพื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเช่น วันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อาชีพแล้วก็ ทำการยัดคดีโดยส่งข้อมูลพวกนี้ไปให้หลังบ้านในการทำเอกสารเกี่ยวกับข้อมูล ว่ามีคดีพัวพันกับ การฟอกเงินของนายจักรพงศ์หรือซอก หลังจากนั้นก็จะยัดคดีให้ลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยทำการแจ้งบัญชี ภายใต้ทรัพย์สินของเขาเนี่ยว่ามีกี่บัญชีมีอะไรบ้างมีที่ดินรถยนต์หรือว่า หุ้นอะไรพวกนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นสาย2ก็จะส่งให้สาย3เป็นผู้กำกับหรือรองผู้กำกับอย่างเงี้ยครับเพื่อทำการปิดยอด ซึ่ง ผู้กำกับเนี่ยจะพูดทำนองว่า ถ้าคุณบริสุทธิ์จริงคุณก็ไม่ต้องกลัววงเงินที่คุณได้มาเนี่ยคุณได้มาอย่างไงได้มาแบบถูกต้องตามกฎหมายไหม ถ้าคุณบอกว่าคุณแน่ใจว่าคุณได้มาถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะมีเอกสารออกให้ว่าหลังจากการตรวจสอบเนี่ยจะมีหมายบริสุทธิ์คืนให้คุณแล้วก็พร้อมกับวงเงินของคุณใช้เวลาในการตรวจสอบเนี่ยประมาณ 30 ถึง 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองในขณะการตรวจสอบเนี่ยให้คุณถือสายรออยู่กับผม อะไรประมาณนี้
นี่แหละครับ เป็นนะครับข้อมูลจากคนที่ทำการหลอกนะครับหลอกที่เป็นคนที่เป็นคนโทรมาเลยนะครับเป็นคนโทรมาก็คือในทุนเป็นมาแล้วก็เป็นคนที่โทรมาเลยว่าต้องเอาวางแผนยังไงต้องดำเนินเรื่องยังไงวิธีการไหนหลอกลวงยังไงพูดยังไงอะไรยังไงโอ้โหทำเป็น step นะครับอย่างดีเลยเพื่อทำการหลอกลวงโดยเฉพาะมีทั้งได้ทั้งขั้นเงินเดือนได้ทั้งเปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นขั้นตอนที่บอกได้เลยว่า แยบยลมากแล้วก็มีวิธีการเพราะฉะนั้นพวกเราเองก็ต้องระวังตัวกับเรื่องนี้นะครับที่สำคัญก็คือว่าข้อมูลของประชาชนเองตอนนี้นะครับก็มีข่าวที่อย่างกับที่ออกมาว่ามีข่าวก็คือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเองนะครับเอาข้อมูลนะครับของทะเบียนราษฎร์ของประชาชนเนี่ยไปขายให้กับพวกแก๊งพวกนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนได้ระวังตัวนะครับอย่างน้อยนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่รู้ว่าเจ้าหน้าที่หรือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับใช้วิธีไหนใช้วิธีการแบบไหนใช้วิธีการพูดแบบไหนนะครับที่ สามารถที่จะหลอกลวงและเอาเงินจากเราไปได้นะครับก็อยากให้ทุกคนระวังตัวไว้มีอะไรคืบหน้ามีภัยอะไรในโลกออนไลน์เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พวกเราทุกคนฟังกันเรื่อยๆครับ